สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเมทริกซ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. หาผลบวกและผลลบของเมทริกซ์ที่กำหนดได้ 2. นำสมบัติการบวกของเมทริกซ์ไปแก้สมการหาค่าเมทริกซ์ตัวแปรได้ 3. หาเมทริกซ์สลับเปลี่ยนที่กำหนดได้ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันเลยว่า นิยามของการบวกและลบ นิยามของการบวกและลบของเมทริกซ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ให้เมทริกซ์ A อยู่ในรูปของ Aij มีมิติเป็น m คูณ n และเมทริกซ์ B อยู่ในรูปของ Bij มีมิติเป็น m คูณ n เมทริกซ์ A บวกกับเมทริกซ์ B จะได้ผลลัพธ์คือเมทริกซ์ C อยู่ในรูปของ Cij มิติ m คูณ n เมื่อ Cij หาได้จาก Aij บวกกับ Bij สำหรับทุก i ที่มีค่าตั้งแต่ 1 2 3 ไปจนถึง m และ j ซึ่งมีค่าตั้งแต่ 1 2 3 ไปจนถึง n i ก็คือแถวที่ i นะคะ แถวที่ 1 2 3 ไปจนถึงแถวที่ m j ก็คือหลักที่ 1 2 3 ไปจนถึงหลักที่ n เราจะเขียนแทน a บวก b ด้วยสัญลักษณ์ a บวก b และจะเขียนแทน a ลบ b ด้วยสัญลักษณ์ a ลบ b จากบทนิยามเมทริกซ์ใดๆ จากบทนิยามนะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ใดๆจะบวกหรือลบกันได้ ต้องมีเงื่อนไขคือ 1. เมทริกซ์นั้นจะต้องมีมิติเท่ากัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามีขนาดเท่ากัน 2. การบวกหรือลบกัน ให้นำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมากระทำกันนะคะ ก็คือสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเท่านั้นที่จะนำมาบวกหรือลบกันได้ค่ะเรามาดูตัวอย่างการบวกและลบเมทริกซ์นะคะ ให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น 4 1 2 3 ซึ่งจะเห็นว่ามี 2 แถว 2 หลักนะคะ แถวที่ 1 แถวที่ 2 หลักที่ 1 หลักที่ 2 มีมิติเป็น 2 แถว 2 หลักนะคะ เมทริกซ์ B มีสมาชิกเป็น3ลบ6 5ลบ2ก็จะมีมิติเป็น2คูณ2เหมือนกันค่ะ เมทริกซ์ C มีสมาชิกเป็น7 4ลบ1 3ก็จะมีมิติเป็น2คูณ2เหมือนกัน เราจะเห็นว่าเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B และเมทริกซ์ C มีมิติเท่ากันคือ2คูณ2ดังนั้น A B และ C สามารถที่จะนำมาบวกหรือลบกันได้ มาดูการบวกนะคะ ให้หาค่าของ A บวก B แสดงว่าให้นำเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มาบวกกัน เขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น 4 1 2 3 ไปบวกกับเมทริกซ์ B ซึ่งมีสมาชิกเป็น3 ลบ 6 5 ลบ 2 ในการบวกกันนั้น เราจะนำสมาชิกในตำแหน่งเดียวกันเท่านั้นนะคะ มาบวกกัน เพราะฉะนั้น 4 กับ 3 ก็จะนำมาบวกกัน เราจะได้ผลลัพธ์คือตัวนี้นะคะ 4 3 1 กับลบ 6 อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้น 1 กับลบ 6 ก็จะนำมาบวกกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะ 2 กับ 5 อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะนั้น 2 กับ 5 ก็นำมาบวกกันได้ นะคะ ต่อไปค่ะ 3 กับลบ 2 อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงนำมาบวกกันได้ค่ะ เราก็มาหาค่าผลบวกเหมือนการบวกเลขธรรมดานะคะ 4 บวก 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 4 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 7 1 บวกกับลบ 6 ก็จะได้ลบ 5ต่อไปค่ะ 2 บวก 5 ได้ 7 นะคะ 3 บวกลบ 2 จะได้ 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เมทริกซ์ A บวกกับเมทริกซ์ B มีค่าเป็นเมทริกซ์7 ลบ 5 7 1 ซึ่งก็จะมี มิติเป็น2คูณ2เหมือนกับเมทริกซ์ที่เป็นตัวตั้งก็คือ A กับ B นะคะ ต่อไปไปดู เมทริกซ์ B ลบกับเมทริกซ์ C ก็คือการนำเอาเมทริกซ์ B ไปลบกับเมทริกซ์ C นั่นเองB ก็จะมีสมาชิกเป็น3ลบ6 5ลบ2 C ก็จะมีสมาชิกเป็น7 4ลบ1 3 สมาชิกในตำแหน่งเดียวกันนำมาลบกันนะคะ ก็จะได้3ลบ7ได้ตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะลบ6กับ4อยู่ตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นนำมาลบกันก็จะได้เป็นลบ6ลบ4ต่อไปค่ะ5กับลบ1อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็นำมาลบกันเป็น5ลบด้วยลบ1ต่อไปลบ2อยู่ตำแหน่งเดียวกับ3นำมาลบกันนะลบ2กับ3อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ2ลบด้วย3ค่ะหาค่าออกมา3ลบ7มีค่าเท่ากับลบ4ต่อไปนะคะลบ6ลบ4มีค่าลบ10ค่ะถัดไปค่ะ5ลบด้วยลบ1ลบลบเป็นบวกก็จะได้ผลลัพธ์เป็น6ต่อไปลบ2ลบด้วย3ก็จะมีค่าเป็นลบ5นะคะลบเรียงกันมาก็จะตอบเป็นลบนะคะได้สมาชิกของ b ลบ c คือลบ4ลบ10 6และลบ5จะเห็นว่ามีมิติเป็น2คูณ2เหมือนกับเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะให้ A มีสมาชิกเป็น 1 6 0 4 5 1 7 2 3 จะมีจำนวน 3 แถว และมีจำนวน 3 หลัก เพราะฉะนั้น A จะมีมิติเป็น3คูณ3นะคะ เมทริกซ์ B มีสมาชิก2ลบ3 1 3 5 4 0ลบ2ลบ2ก็จะเห็นว่ามี 3 แถว 3 หลักเหมือนกัน เพราะฉะนั้น B ก็จะมีมิติเป็น3คูณ3มิติของ A เท่ากับมิติของ B ซึ่งก็คือ3คูณ3ดังนั้น A กับ B สามารถที่จะนำมาบวกกันได้ เพราะว่ามีมิติเท่ากัน ต่อไปนะคะ การบวกเราก็จะนำเมทริกซ์ A เป็นตัวตั้งแล้วเอา B มาเป็นตัวบวกเมทริกซ์ A ก็จะมีสมาชิกเป็น 1 6 0 4 5 1 7 2 3 เมทริกซ์ B ก็จะมีสมาชิกเป็น2ลบ3 1 3 5 4 0ลบ2ลบ2สมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเท่านั้นที่จะนำมาบวกและลบกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 1 กับ 2 บวกกันค่ะ1 กับ 2 บวกกันได้ตัวนี้นะคะ1บวก 2 ได้ 3 ค่ะ ถัดไปนะคะ สมาชิกตำแหน่งเดียวกัน 6 กับลบ3ค่ะ อยู่ตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นนำมาบวกกันได้ 6 บวกด้วยลบ3ก็จะมีค่าเป็น 3 ค่ะ ถัดไปค่ะ 0 อยู่ตำแหน่งเดียวกับ 1 เพราะฉะนั้นนำ2ตัวนี้มาบวกกัน0บวก1ผลลัพธ์ก็คือ 1 ค่ะ เราก็จะได้ 4 บวกกับ 3 ได้เป็น 4 บวก 3 ผลลัพธ์ได้เป็น 7 ค่ะ ถัดไปค่ะ 5 นำไปบวกกับ 5 จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 10 ค่ะ ต่อไป 1 อยู่ในตำแหน่งเดียวกับ 4 1บวก 4 1บวก 4 ก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ 5 ค่ะ ถัดไปนะคะ 7 ไปบวกกับ 0 7บวก 0 ได้อะไรคะ 7บวก 0 ก็จะได้ 7 ค่ะ ถัดไปค่ะ 2 ก็ไปบวกกับลบ 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้บวกกัน 2บวกลบ 2 ก็กลายเป็น 0 นะคะ2บวกลบ 2 จะได้ 0 ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวสุดท้าย 3 ก็ไปบวกกับลบ 2 นะคะ 3ลบ 2 ก็จะได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเมทริกซ์ A บวกกับเมทริกซ์ B ก็จะมีมิติเป็น3คูณ3เช่นเดียวกับเมทริกซ์ที่เป็นตัวตั้งก็คือเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกเป็น 4 6 8 2 0 5 B มีสมาชิกเป็น 1 7 3 2 0 5 เราจะเห็นว่าเมทริกซ์ A นั้นมีมิติเป็น 2 แถว 3 หลักนะคะ ส่วนเมทริกซ์ B มีสมาชิกเป็น 3 แถว 2 หลัก มิติ2คูณ3ไม่เท่ากับ3คูณ2เพราะฉะนั้น A กับ B จึงไม่สามารถที่จะนำมาบวกหรือมาลบกันได้ค่ะ จะเห็นว่าถ้ามีมิติไม่เท่ากันแล้ว เราก็จะไม่สามารถที่จะนำมาบวกหรือลบกันได้นะคะนักเรียนสังเกตดูนะ 4 อยู่ในตำแหน่งแถวที่ 1 หลักที่ 1 ก็ต้องไปบวกกับแถวที่ 1 หลักที่ 1 ของ B 6 อยู่ในตำแหน่งแถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็ต้องไปบวกกับแถวที่ 1 หลักที่ 2 ของ B 8 อยู่ในตำแหน่งแถวที่ 1 หลักที่ 3 ก็ต้องไปบวกแถวที่ 1 หลักที่ 3 ของ B ซึ่ง B ไม่มีเห็นไหมคะ เมื่อ B ไม่มีแถวที่ 1 หลักที่ 3 มันจึงไม่สามารถที่จะบวกและลบกันได้ค่ะลองมาทบทวนการบวกและการลบเมทริกซ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เมทริกซ์ A มีมิติเป็น2คูณ3นะคะ 2 แถว 3 หลัก1ลบ3ลบ9ลบ5 2 6 B ก็มีมิติเป็น 2 แถว 3 หลักเหมือนกันลบ4 6 7 2ลบ9 8 C ก็มีมิติเป็น 2 แถว 3 หลักเหมือนกันนะคะ5 2 1ลบ7 0 6 ให้หาค่าของเมทริกซ์ A บวกกับเมทริกซ์ B นะ A กับ B จะบวกกันได้ ก็ให้นำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันก็คือ 1 ไปบวกกับลบ4นะคะลบ3ไปบวกกับ6ลบ9ไปบวกกับ7ดังนั้นเราจึงเขียนอยู่ในรูปของผลบวกได้ว่า1บวกกับลบ4ลบ3บวกกับ6ลบ9บวกกับ7แถวที่2นะคะลบ5ก็จะไปบวกกับ2เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ5บวก2 2บวกกับลบ9 6บวกกับ8เราก็จะได้ลบ1บวกกับลบ4กลายเป็น1ลบ4ได้ค่าเป็นลบ3ค่ะลบ3บวก6จะได้ผลลัพธ์เป็น3ลบ9บวก7มีค่าเป็นลบ2ลบ5บวก2มีค่าเป็นลบ3 2บวกลบ9จะได้ลบ7 6บวกกับ8ได้14ดังนั้นเราจึงมีเมทริกซ์ A บวก B ผลลัพธ์เป็นลบ3 3ลบ2ลบ3ลบ7 14ซึ่งมีมิติเป็น2แถว3หลักค่ะต่อไปให้หา C บวก D นะคะเราก็จะนำเมทริกซ์ C มาเป็นตัวตั้งเมทริกซ์ C ก็จะได้แก่5 2 1ลบ7 0 6ไปบวกกับเมทริกซ์ B ซึ่งมีสมาชิกเป็นลบ4 6 7 2ลบ9 8 สมาชิกในตำแหน่งเดียวกันนำมาบวกกัน 5 บวกด้วยลบ4 2บวก6 1บวก7ลบ7บวก2 0บวกด้วยลบ9 6บวกด้วย8หาค่าออกมา5บวกลบ4ก็จะมีค่าเป็น1 2บวก6ได้8 1บวก7ได้8ลบ7บวก2ได้ลบ5 0บวกลบ9ได้ลบ9 6บวก8ได้14ดังนั้นเราจะได้ C บวก D มีสมาชิกเป็น2แถว3หลักเช่นเดียวกับตัวตั้งนะคะมาดูสมบัติเกี่ยวกับการบวกของเมทริกซ์ จะมีสมบัติอะไรบ้างข้อแรกคือสมบัติปิดของการบวกถ้า A และ B เป็น m คูณ n เมทริกซ์แล้ว A บวก B ก็จะเป็น m คูณ n เมทริกซ์ดังนั้นการบวกเมทริกซ์จะมีสมบัติปิดหมายความว่ามิติเป็น m คูณ n เมื่อบวกกันแล้วก็จะได้มิติเป็น m คูณ n เหมือนเดิมค่ะต่อไปข้อที่2สมบัติการสลับที่ของการบวกถ้า A และ B เป็น m คูณ n เมทริกซ์ A บวก B ก็จะมีค่าเหมือนกับ B บวก A ค่ะดังนั้นการบวกเมทริกซ์ก็จะมีสมบัติการสลับที่ของการบวกด้วยค่ะต่อไปข้อ3สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ของการบวกนะคะ ถ้า A B C เป็น m คูณ n เมทริกซ์แล้ว A บวกกับ B แล้วไปบวกกับ C ก็จะมีค่าเหมือนกับ A นำไปบวกกับผลลัพธ์ของ B บวก C ดังนั้นการบวกเมทริกซ์ก็จะมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ของการบวกสมบัติข้อที่4เอกลักษณ์การบวก การบวกเมทริกซ์จะมีเมทริกซ์ศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกเมทริกซ์ศูนย์ก็คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์หมดเลยนะคะถ้า A เป็นเมทริกซ์ Aij มีมิติเป็น m คูณ n เมทริกซ์ศูนย์ก็ต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเป็น m คูณ n เหมือนกันก็คือ A กับเมทริกซ์ศูนย์นั้นจะต้องมีมิติเท่ากัน ถ้านำเอาเมทริกซ์ A ไปบวกกับเมทริกซ์ศูนย์ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น A หรือถ้านำเมทริกซ์ศูนย์ไปบวกกับเมทริกซ์ A ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น A เหมือนกันค่ะสมบัติข้อที่5 inverse การบวกหรือตัวผกผันการบวกนะคะถ้า A เป็น m คูณ n เมทริกซ์แล้วลบ A จะเป็น inverse การบวกของ A ก็ต่อเมื่อนำเอา A ไปบวกกับเมทริกซ์ลบ A แล้วได้ผลลัพธ์เป็นเมทริกซ์ศูนย์หรือนำเอาเมทริกซ์ลบ A ไปบวกกับเมทริกซ์ A ก็จะต้องได้ผลลัพธ์เป็นเมทริกซ์ศูนย์เหมือนกันอีกหัวข้อหนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนิยามให้ A เป็นเมทริกซ์ Aij มีมิติเป็น m คูณ n ถ้า B เป็นเมตริกซ์ bij มีมิติเป็น n คูณ m เราจะเห็นว่ามิติสลับกันนะคะ A เป็น m คูณ n ส่วน B เป็น n คูณ m จะมีสมบัติว่า bij จะมีค่าเท่ากับ aij ทุก i เท่ากับ 1 2 3 จนถึง m และ j เท่ากับ 1 2 3 จนถึง n หมายความว่าทุกแถวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปจนถึงแถวที่ m และหลักที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปจนถึงหลักที่ n เราจะเรียกเมตริกซ์ B ว่าเป็นเมตริกซ์สลับเปลี่ยนของ A และจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A ยกกำลัง t จากบทนิยามเราก็มาดูว่าจะหาค่าของเมตริกซ์สลับเปลี่ยนได้อย่างไรนะคะกำหนดให้ A มีสมาชิกเป็น 1 4 2 3 แถวที่ 1 จะมีสมาชิกเป็น 1 กับ 4 เมื่อนำไปหาค่าเป็นเมตริกซ์สลับเปลี่ยนของ A เราจะได้เป็นหลักที่ 1 นะคะ หมายความว่าให้นำแถวที่ 1 มาเป็นหลักที่ 1 ค่ะ ต่อไปเมตริกซ์ A มีสมาชิกแถวที่ 2 คือ 2 กับ 3 ก็จะนำไปเป็นสมาชิกในหลักที่ 2 ของเมตริกซ์สลับเปลี่ยนนะคะ จากแถวที่ 2 ซึ่งมีค่าเป็น 2 3 ก็จะกลายไปเป็นหลักที่ 2 ซึ่งเป็น 2 กับ 3 ข้อสังเกตนะคะ แถวที่ 1 ของ A จะไปเป็นหลักที่ 1 ของเมตริกซ์สลับเปลี่ยน A แถวที่ 2 ของ A ก็จะไปเป็นหลักที่ 2 ของเมตริกซ์สลับเปลี่ยน A จากแถวที่ 1 ซึ่งมีสมาชิกเป็น 1 4 ก็จะสลับมาเป็นหลักที่ 1 มีสมาชิกเป็น 1 4 เหมือนกัน และแถวที่ 2 ซึ่งมีสมาชิกเป็น 2 3 ก็จะสลับมาเป็นหลักที่ 2 ซึ่งมีสมาชิกเป็น 2 3 ค่ะ ดังนั้นถ้า B มีสมาชิกแถวที่ 1 เป็น 1 2 3 ถ้าต้องการหาเมตริกซ์สลับเปลี่ยนของ B ก็จะได้สัญลักษณ์คือ B ยกกำลัง t มีค่าเป็นหลักที่ 1 ค่ะ หลักที่ 1 ก็คือ 1 2 3 ต่อไปนะคะ แถวที่ 2 มีสมาชิกเป็น 4 5 6 ก็จะไปเป็นหลักที่ 2 ของเมตริกซ์สลับเปลี่ยน แถวที่ 3 ของเมตริกซ์ B ก็จะไปเป็นหลักที่ 3 ของเมตริกซ์สลับเปลี่ยน B ซึ่งมีสมาชิกเป็น 7 8 9 เหมือนกันนะคะ และถ้าเมตริกซ์ C มีสมาชิกเป็น 1 แถว 2 หลักนะคะ มีแค่แถวเดียว ดังนั้นในการหาเมตริกซ์สลับเปลี่ยนของ C ก็จะมีค่าเป็น 2 แถว 1 หลักนะคะ ต่อไปให้มาหาค่าของเมตริกซ์สลับเปลี่ยน A ลบ B บวกกับเมทริกซ์สลับเปลี่ยน C นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูว่า A กับ B สามารถลบกันได้ไหม A กับ B สามารถลบกันได้เพราะว่า A มีมิติเป็น2คูณ2 B มีมิติเป็น2คูณ2แล้วไปบวกกับ C ได้ไหม บวกกับ C ได้เพราะ C ก็มีมิติเป็น2คูณ2เช่นเดียวกันนะคะ การบวกกันเราเริ่มที่หาผลลัพธ์ของ A ลบ B นะคะ หา A ลบ B ก่อนก็คือเอา A กับ B มาลบกัน 4ลบ5 0ลบด้วยลบ5 5ลบ7 2ลบด้วย2ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีค่าเป็นลบ1 5ลบ2 0และจะได้ A ลบ B ยกกำลัง t ก็คือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของ A ลบ B นั่นเองนะคะ มีค่าเป็นลบ1 5 มาอยู่ในหลักที่1นะคะลบ2 0 จะมาอยู่ในหลักที่2ค่ะ ต่อไปให้หาเมทริกซ์ C ยกกำลัง t นะคะ C ยกกำลัง t ก็คือการสลับเอาแถวที่1มาเป็นหลักที่1นะคะ เราก็จะได้หลักที่1คือ1 0 และนำแถวที่2มาเป็นหลักที่2 หลักที่2ก็จะมีสมาชิกเป็น0ลบ1ค่ะ หลังจากนั้นให้ไปหา A ลบ B ยกกำลัง t แล้วไปบวกกับ C ยกกำลัง t นั่นก็คือให้นำลบ1ไปบวกกับ1ลบ2ไปบวกกับ0 5ไปบวกกับ0 0ไปบวกกับลบ1ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น0ลบ2 5ลบ1ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่ามีมิติเป็น2คูณ2เท่ากับเมทริกซ์ของ A B และ C นะคะ ส่วนวิธีการหาค่าของเมทริกซ์ X ซึ่งเรียกว่าเมทริกซ์ตัวแปรนั้นจะมีวิธีการทำอย่างไร ให้ไปดูตัวอย่างนี้ค่ะกำหนดให้เมทริกซ์2 3 0ลบ1ลบ3 1ไปบวกกับเมทริกซ์2 3 0ลบ1ลบ3 1แล้วก็ไปบวกกับเมทริกซ์ x นะคะ บวกกันแล้วจะมีค่าเป็น1 0 1 2 1ลบ1ซึ่งวิธีการทำเราก็จะนำ2เมทริกซ์นี้มาบวกกันก่อนนะคะ ในการบวกกันก็จะได้2บวก2 3บวก3 0บวก0ลบ1บวก1ลบ3บวกกับลบ3 1บวก1แล้วไปบวกกับเมทริกซ์ x มีค่าเป็น1 0 1 2 1ลบ1หาค่าออกมานะคะ เราก็จะได้2บวก2ได้2 3บวก3ได้6 0บวก0ได้0ลบ1บวก1ได้0ลบ3บวกลบ3ได้ลบ6 1บวก1ได้ 2 นะคะ ไปบวกกับเมตริกซ์ x ดังนั้นแก้สมการก็จะกลายเป็นเมตริกซ์ x มีค่าเป็นเมตริกซ์ 1 0 1 2 1 ลบ 1 จากด้านหน้านี้มีเครื่องหมายเป็นบวก ย้ายมาอยู่ฝั่งขวาของสมการก็จะกลายเป็นลบ เราก็จะได้ลบด้วยผลลัพธ์ของเมตริกซ์นะคะ ที่เราหาไว้เมื่อกี้ จึงมีค่าเป็น 2 6 0 0 ลบ 6 2 ทำการลบกันค่ะ ก็จะได้เป็น 1 ลบ 2 0 ลบ 6 1 ลบ 0 2 ลบ 0 1 ลบลบ 6 ลบ 1 ลบด้วย 2ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลบ 1 ลบ 6 1 2 7 ลบ 3 มีมิติเป็น 2 แถว 3 หลัก ซึ่งมีมิติเดียวกับเมตริกซ์ที่เราทำการหาค่าของเมตริกซ์ตัวแปรค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ให้เมตริกซ์ x บวกกับเมตริกซ์ 2 5 ลบ 4 0 3 ลบ 8 และบวกกับเมตริกซ์ที่มีสมาชิกเป็นลบ 5 5 4 ลบ 2 ลบ 3 7 บวกกันแล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นเมตริกซ์ 0 เราจะหาค่าของเมตริกซ์ x การนำเมตริกซ์ 2 เมตริกซ์นี้มาบวกกันแล้วแก้สมการนะคะ ดังนั้นเราจะได้เมตริกซ์ x บวกกับ 2 บวกลบ 5 5 บวก 5 ลบ 4 บวก 4 0 บวกลบ 2 3 บวกลบ 3 ลบ 8 บวก 7 เท่ากับเมตริกซ์ 0 x บวกกับผลลัพธ์ที่ได้ลบ 3 10 0 ลบ 2 0 ลบ 1 เท่ากับเมตริกซ์ 0 ดังนั้น x จะมีค่าเป็นเมตริกซ์ 0 ก็คือเมตริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น 0 ทุกตัวนะคะ 0 0 0 0 0 0 ไปจากฝั่งนี้มีเครื่องหมายเป็นบวกเมตริกซ์ตัวนี้มีเครื่องหมายเป็นบวก เอามาไว้ฝั่งขวาก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบนะคะ ลบด้วยเมตริกซ์ลบ 3 10 0 ลบ 2 0 ลบ 1หาค่าออกมา ก็จะกลายเป็น 0 ลบลบ 3 0 ลบ 10 0 ลบ 0 0 ลบด้วยลบ 2 0 ลบ 0 0 ลบด้วยลบ 1ดังนั้นเราจะได้เมตริกซ์ x มีผลลัพธ์เป็น 3 ลบ 10 0 2 0 1 จะเห็นว่าการหาค่าของเมทริกซ์ x ก็คือการแก้สมการหาค่าของตัวแปร x นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนไปทบทวนการบวกการลบเมทริกซ์และการหาค่าเมทริกซ์ตัวแปรหรือเมทริกซ์ x จากการทำใบงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ